พระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์หมายถึงเหตุการณ์ที่พระเป็นเจ้าทรงนำพระนางมารีพรหมจารีขึ้นสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ในวันที่พระนางมารีถึงแก่มรณกรรมในเขตกรุงเยรูซาเล็มบรรดาอัครสาวกขององค์พระเยซูเจ้าได้ฝังศพท่านไว้ในคูหาแห่งหนึ่ง แต่เมื่อกลับไปดูพระศพอีกครั้งก็พบว่าคูหาว่างเปล่าเหมือนครั้งที่คูหาของพระเยซูว่างเปล่าจากการกลับคืนพระชนชีพขององค์พระเยซูเจ้า
Her divine Son has taken her up into paradise with him.
ในเหตุการณ์นี้มีโทมัสอัครสาวกเป็นประจักษ์พยานในการเห็นพระนางมารีได้รับการยกขึ้นสวรรค์จากสุสานทั้งกายและวิญญาณ วันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปีจะมีพิธีสมโภชพระนางมารีพรหมจารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์นอกจากนี้ยังถือว่าแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เป็นองค์อุปถัมภ์พระศาสนาจักรโรมันคาทอลิกในประเทศไทยด้วย พระนางมารีเป็นบุคคลที่พระเป็นเจ้าทรงเลือกให้เป็นมารดาพระเยซูเจ้าและอาศัยความศรัทธาของพระนางร่วมงานของพระบุตรช่วยให้พระนางกลายเป็นพระมารดาพระศาสนาจักร Catholic ทำให้เราระลึกถึงคู่ขนานกับเอวา กล่าวคือเอวาได้ทำบาปกำเนิดทำมนุษยชาติสูญเสียพระหรรษทานแต่พระนางมารีเอวาใหม่ผู้เป็นเครื่องมือในแผนการพระเจ้าเพื่อความรอดนำพระหรรษทานสู่มนุษยชาติ
เพราะว่าแม่พระเนี่ยทำตามน้ำพระทัยซึ่งจะต้องเป็นแบบอย่างของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
เราก็ได้เฉลิมฉลองกันทั่วโลกด้วยความเชื่อว่าแม่พระนี่ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์จริงๆ ทั้งกายและวิญญาณซึ่งอยู่ในความเชื่อของพี่น้องคริสตชนมาเป็นเวลาหลายร้อยปี
ยึดแม่พระเป็นที่พึ่งและแม่พระเนี่ยจะขอพรขอพระหรรษทานจากพระเจ้าเนี่ยให้พวกเราตลอดเวลา และพวกเราก็จะมีความมั่นคงมีความเชื่อ มั่นคงไม่ ไม่หลงผิดนะคะแล้วก็มีพลังที่จะกล้า ต่อสู้กับปีศาจได้ตลอดเวลา